อาทิตย์นี้พบกับมิติใหม่ของละครตบจูบ เพราะพระเอกต้องกลายเป็นผู้ถูกกระทำ
เก่งมากเลยอ่ะ ยังเก่งมาก
ยังงงยังงงอยู่เลย
เธอตอบผิดใช่ไหม
เธอตอบผิด
ต้องโดนลงโทษ
ไม่ด้วยไม่ด้วยสตรีเหล็กค่ะ แพ้ทำไงตอบไม่ได้ทำไง
โอ้ยเขามีเฮ้ย เฮ้ยยังไงออส
เชื่อแล้ว
เปล่าใครยาวกว่าเป็นเมียปะล่ะ
โอ้ โหน่ากลัวมาก
และทึ่งกับความ porshe_saran ที่ใบ้คำแบบฉีกทุกกฎ
ไอ้หนังสือกูอยู่ไหนวะหนังสือกูอยู่ไหนวะ หนังสือกูอยู่ไหนวะ โอ๊ยทำไม่ได้ มหาสมุทรเออคล้ายๆเนี่ยคล้ายๆเนี่ย
อาทิตย์ที่ แปด มกราคมนี้ สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง MONO ยี่สิบเก้า